เราเห็นว่าเฮ้ยกระเป๋าสีม่วงเนี่ยมีอยู่1ใบมาบอกลูกค้ามีนะคะมีกระเป๋าสีม่วงนะเผอิญแอดมินอีกคนนึงมาเช็คเหมือนกันมีกระเป๋าสีม่วงเหมือนกัน แล้วเจ้านั้นโอนเงินไวกว่า ส่งกระเป๋าสีม่วงให้เจ้านั้นไปแล้วเรากลับมาดูอ้าวกระเป๋าสีม่วงหาย ลูกค้าโอนเงินมาแล้วด้วยซวยละทีนี้ของในสต็อกหมดปัญหาสารพัดสารเพมันเกิดขึ้นเยอะมากหรือแม้แต่เรื่องง่ายๆเช่นว่าเราส่งเลขที่บัญชีไปให้ลูกค้าลูกค้าก๊อปไม่ครบ แล้วไปใส่เลขอะไรมั่วๆผิดโอนไปผิดที่อ้าวแย่ละ คือจากที่มันดูเหมือนจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายเพราะว่ามันมีปัญหานั้นไลน์เขาก็เลย design solution ที่เรียกว่า My Shop ขึ้นมานี่นะคะ My Shop เนี่ยคือสิ่งที่จะช่วยทำให้เราสามารถ add สต็อกสินค้าเข้าไปได้คือเสมือนหนึ่งว่าเราเปิดร้านค้าออนไลน์อ่ะเราถ่ายรูปสินค้ามาใส่รายละเอียดมาตั้งราคาทำส่วนลดแจกโปรโมชั่นทำได้หมดทุกอย่างเลยแล้วพอเรา add รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าต่างๆของเราเข้าไปผ่านระบบ My Shop นี้อ่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อหลังจากนั้นคือสินค้าของเรามันจะถูกอัปโหลดขึ้นไปอยู่บนหน้าร้านออนไลน์หรือบนพื้นที่ที่เรียกว่า Line Shopping มีใครเคยเข้าไปดูไหมคะ